ผมหงอกก่อนวัยเนี่ยทำอย่างไรกันดี คุณต้องไปนำทองพันชั่งนะนำทั้งกิ่งทั้งก้านเขาเอาช่วงยอดใบตรงเนี้ยสักสามยอดเยอะหน่อยอย่างนี้นะ หลังจากนั้นคุณมาตำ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 หั่นก่อนแล้วตำตำนะตำให้แหลกละเอียดแล้วคุณใส่เหล้าขาวลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน คุณคั้นเอาน้ำเขานะคุณเข้มเข้มตรงนั้น มาใส่ตรงรากผมของคุณที่ว่าผมคุณหงอกก่อนวัยเพียงแค่คุณทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปหน่อยนะ สามารถสามารถชะลอหรือทำให้ผมคุณอะไม่งอกไปกว่านี้หรือไม่งอกก่อนวัยไปกว่านี้เลยนะ คลิปนี้จัดให้ตามคำขอทุกท่านเลยนะ ที่บอกว่าพี่หมอช่วยหน่อยเนาะมีอาการผมงอกก่อนวัยคุณไปทำตามคลิปนี้นะ ได้ผลนะ นี่ปัญหาเรื่องสุขภาพถ้าคุณเห็นเบญเพชรรักคุณต้องนึกถึงเลย เกี่ยวกับอาการแน่นๆเหนื่อยๆหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันเพลียไปหมด พี่หมอมีตัวอย่างเกี่ยวกับอาการดังกล่าวมาให้คำแนะนำปรึกษาหายได้ดีมากๆเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงจากอาการดังกล่าวเนอะสามารถโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพัชระค่ะ